เบลล่าราณีสวยฟาดเต็มร้อยสลัดลุคหวาน เปรี้ยวสุดแซ่บ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องต้นข้าวแชร์ข่าว ซึ่งวันนี้ทางช่องนำสาระทางด้านความบันเทิงมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาส่องน้องเบลล่าราณีในลุคเปรี้ยวซ่าสุดแซ่บจะสวยซ่าสุดแซ่บแค่ไหนเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสลัดลุคหวานมาในลุคเปรี้ยวซ่าสุดแซ่บกับคอลเลกชันใหม่สำหรับน้องเบลล่าราณีแคมเปญของเราค่ะ ไม่ว่าจะรับบทไหน เธอก็ตีบทได้แตกสักกระจุยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในวันนี้น้องเบลล่าราณีเรามาในลุคเปรี้ยวหวานซ่าสุดแซ่บฟาดเต็มร้อยจริงๆค่ะ เรามาดูความเปรี้ยวซ่าสุดแซ่บของน้องเบลล่าราณีกันเลยดีกว่าค่ะ